ช เย้ นี่คือสวรรค์สำหรับคนที่เล่น Minecraft แล้วก็เป็นนรกสำหรับคนที่เล่น Minecraft ด้วยเช่นกันนะคะที่ตรงนี้ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pinkzypem นะคะวู้วันนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Minecraft นั่นเองวันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft นะคะทุกคน มา ตอนนี้พิมพ์ได้เปิดเบิกตัวช่วยนะคะ เป็นตัวช่วยสำหรับการเริ่มต้นเกม โอเคค่ะ ขุดกล่องมาด้วยเอาไป ได้ข้าวพองมาหนึ่งอันนะคะ ตอนนี้เราเกิดที่ทะเลทรายใช่ไหมคะ โอ๊ย เจอลาวา อืม นี่ฉัน ถ้าฉันเล่น challenge นะ อ่ะ เราจะขุดหินก่อนนะคะ โอ้ มีน้ำค่ะตรงนี้ ขุดหินก่อนค่ะ อ่า ตอนนี้ อ่า ก็แค่ค่ะ ตอนนี้เราได้หินแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ เพื่อทำเป็นเราเจอความเจอแบบนี้เจอความเจอเราจะได้ขุดแบบสบายใจนะเราใช้หินมาทำได้นะ โอเคน่าจะพูดกันนะ อืมว่าแบบนี้นะคะ นี่ค่อนข้างดีสุดแล้วนะคะสำหรับการลงเชดเดอร์เราจะไม่ต้องเสียดายเพราะว่ามันเห็นเลยแบบนี้เราอะไรที่ว่า ตอนนี้เราได้อันนี้มาเสียค่ะเราจะการที่เราเราจะไม่ต้องหมดเลยค่ะ ไม่เลย เรื่องกันเนี่ยเราจะเจอตอนนี้เจอหายากจริงเลย ตอนนี้นะก็น้องๆยังประกอบการเริ่มเปิดแล้วใช่ไหมตอนนี้มหาลัยเปิดแล้วค่ะของที่ไม่เปิดนะคะยังมีเวลาว่างมีการแก้เกมแต่ว่ามหาลัยเปิดแล้วเนี่ยคือเราจะแก้เกมให้น้อยลงนะคนก็เรียกว่ากินนานคนแพ้คนคนเลยค่ะ โอเคตอนนี้ต้องการอีกประมาณยี่สิบก้อนค่ะ มันทำเตาเผาแล้วก็เอาไปเลยค่ะขวานี้ขวาแล้วจะใช้ขวานะเพื่อไปเปลี่ยนทรัพยากรนี้ค่ะ โอเค อ่าทุกคนค่ะ เราเจอสิ่งที่เรียกว่าพีระมิด เย้ นี่คือสวรรค์สำหรับคนที่เล่น Minecraft แล้วก็เป็นนรกสำหรับคนที่เล่น Minecraft ด้วยเช่นกันนะคะที่ตรงนี้ คือเราจะต้องก้าวอย่างมีสติไม่งั้นเราจะเดทนะคะ อืม อ่าฮะ ขอขุดไปได้ไหมคะ อันนี้เป็นอะไรที่พิมพ์ ค่อนข้างจะ กลัวค่ะ เราจะลงไปแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เราจะ save ตัวเองที่สุดเลยเพราะว่าของที่พิมพ์เป็นของดีค่ะ อย่างแรกเราต้องจัดการตรงนี้ออกก่อนเลย อ่าได้ emerald มานะคะ แล้วก็กระดูก ดินปืนค่ะ เอาไปหมดเลย แต่เราไม่เอาเนื้อเน่าหรอก ได้เกาะม้าค่ะ อ่า อานค่ะ ทุกคนขาใน Minecraft เนี่ย อานเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่หายาก เมื่อเราเจอแล้วเราก็ต้อง อ้ายได้ enchant เอาได้สมุด enchant ค่ะทุกคน อืม โชคดี โอเค หาหมดแล้วเราก็จะกลับขึ้นไปนะคะ กลับขึ้นไปเลย อืม ตรงนี้
Two thousand years later.
ไม้ birch อ่าฮะ มีไม้ birch กั
ไม้อันนี้ถือว่าใช้ได้ค่ะ เออ เราจะสร้างบ้านแบบขนาดหนึ่งคนอยู่นะคะ มีห้องรับแขก แล้วก็ห้องอะห้องอืมห้องไอ้นั่นอะ <laughs> ห้องนอน แค่นั้นพอค่ะ คือตอนนี้มีคนบอกว่าให้พิมพ์เล่นเกมแต่งตัว ซึ่งเป็นเพื่อนพิมพ์เอง แต่ว่าตอนนี้นะคะ เรายังต้องลงงานตามตารางนะคะ คือ Minecraft เนี่ยจะเป็นทุกวันจันทร์ใช่ไหมเอ่อซึ่งคลิปเกมแต่งตัวสำหรับเพื่อนนะคะ ก็จะเป็นวันถัดไปนะคะ
เราจะออกแบบอะไรไม่เอาอะไรเอาก็ได้อะไรก็ไม่ดีเดี๋ยวเหนื่อยอันนี้อะไรมาจะโกงแทนอะไรว่าว่าเราดีโอ้โหตอนนี้ขอได้แล้วเพื่อนเอาต้องเป็นไรนะคะเอาไปครับโอ้ตอนนี้อยากได้ไหมครับที่ว่าเป็นน้ำกดค่ะซึ่งมีหาก็ไม่เจอเลยใครมีก็จะส่งให้ไหมคะนี่ได้ประมาณสามกองค่ะเออสามกองได้สามสามกองครึ่งมาประมาณนี้เราจะเข้าไปนี้ดูสำรวจได้ว่ามีอะไรบ้างโอ้โหมันไม่ใช่เหมือนทุกคนแต่ว่าเราจะปักไฟไว้เพื่อกันซอมบี้เกิดตรงนี้นะคะ
Two thousand years later.
โอเค เรามาเริ่มสร้างบ้านกันเลยค่ะ กันเลยกันเลยอุ้ย ทำยังไงดีอะเอาแบบนี้แล้วกัน อืมหนึ่งสองสามอืมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนนะคะ เอ่อ ที่สร้างบ้านรูปรูปตัว L เนี่ย ส่วนตัวพิมพ์แล้วเป็นคนที่ชอบบ้านรูปตัว L นะคะ พิมพ์รู้สึกว่ามันสวยดี อือฮึ อ่ะ ประมาณนี้ละกัน เป็นบ้านเล็กๆนะคะ เฮ้ยโลมา น้องโลมา อ้ายเจอโลมาค่ะเพื่อนๆ โอเค แค่นี้ก็สบายใจนะคะ สำหรับการเล่นเอาชีวิตรอด เจอโลมานี่เป็นแบบบุญสุด เดี๋ยวเราจะ ตรงนี้จะเป็นประตูบ้านใช่ไหม ตรงนี้เป็นประตูบ้าน โอเค ประตูบ้านนะคะ เข้ามาปุ๊บ ปุ๊บ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องรับแขกค่ะ โอเค โอเค ตอนนี้เราต้องการ อันนี้ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ทำที่แบบนี้ค่ะจำลองจำลองการการใช้ชีวิตค่ะมาไม่ใช่เราจะทำเป็นโชว์ก่อนนะโชว์นี้เลยแล้วก็เลยค่ะใช้หมดเลยกันมาค่ะตอนนี้มันด้วยนะตรงนี้ออกโอเคแล้วก็ตรงนี้ค่ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะนี่ปุ๊บลงไป
โอเคค่ะ นี่ก็คือสภาพบ้านที่เสร็จแล้วนะคะ เราได้ทำการตกแต่งแล้วเรียบร้อย โอ้ย เขาไม่ได้ โอ้ย โอเค นี่คือห้องนอน อ่า มีหีบ มีอะไรเรียบร้อย นี่คือหน้าบ้านค่ะ ทาดา โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย